ผมเชื่อว่าเราทำเนี่ย เหมือนดูเลยนะ ดูดีเลย
ยืนคนเดียวใช่ไหม คนเดียวไปเลย
ได้แล้วไปเลยดีกว่านะ
เปิดไมค์
ทุกคนพร้อมยังครับ
ทำไมไม่เปิดตา
ขออีกทีนึงได้ไหมทุกคนพร้อมยังครับ
น้องขยับ
โอเค so let's go for the next song.
โอเคไหมคะ โอเค5 4 3 2อาเจฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ร่วมงานเขาดาวไอคอนสยามเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เตรียมตัวเป็นยังไง
นี่เป็นปีที่สามแล้ว ที่อยู่กับไอคอนก็เตรียมตัวมามีเพลงพิเศษด้วยแล้วก็เตรียมโชว์มาแบบว่า รับรองทุกคนน่าจะมัน
เออปีนี้แตกต่างกว่า2 ปีที่ผ่านมาแน่นอน
ใช่ก็ทุกๆปีก็จะมีเพลงใหม่เพราะว่าก็จะมีเพลงที่ปล่อยมาระหว่างนั้นแล้วก็มีเพลงที่เลือกมาเฉพาะช่วงปีใหม่
เออสำหรับโชว์ปีนี้มันแบบเราคิดอะไรเป็นพิเศษนอกเหนือมาอยู่แล้วที่จะโชว์ให้แฟนๆได้ดู
แน่นอนแน่นอนต้อง
ก็ต้องรอดูตื่นเต้นไหมอันนี้ถามจริงๆแบบกว่า2 ปีที่แล้วกว่า2 ครั้งที่ผ่านมา
นี่ ผมว่าเป็นคนทำอะไรไม่ดีก็ตื่นเต้นก็พยายามจะไม่ตื่นเต้นแหละแต่ทุกปีก็มีแบบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า แต่ละครั้งที่มาสเกลมันก็ใหญ่เนาะแล้วก็คนก็มารอดูกันเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือก็ตื่นเต้นแล้วก็หวังว่า ขึ้นเวทีก็จะหายตื่นเต้น
เนาะแต่แอบเห็นเวทีไหมคะว่าปีนี้แบบเขาแบบยิ่งใหญ่
เห็นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีแบบเอฟเฟกต์อะไรที่แบบว่าคือเจ๋งดีครับ
มาก เป็นว่ามีแบบ เรียกว่าอะไร
มีลิฟต์
ลิฟต์เออลิฟต์ขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็เป็น ของไอคอนก็จัดเจ๋งทุกปี
ใช่เนาะถ้าปีหน้าเขาเชิญอีกมีเจฟอีก
ก็โอเคนะครับ
มาเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะที่ผ่านมาเดี๋ยวเรารีวิวกันหน่อย recap ในเจฟซาเตอร์ในปี 2568 ให้กับแฟนๆได้ฟังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่เราแบบรู้สึกประทับใจแล้วเป็นสิ่งที่แบบ
ปีนี้ผมว่าเป็นปีที่เราได้ทำคอนเดี่ยวครั้งแรกเนาะที่แบงก์อารีนาแล้วก็ได้ทัวร์ไปในประเทศที่เราไม่เคยไปมาก่อนด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มันเป็นปีที่น่าจดจำมากตั้งแต่ต้นปีจนสุดท้ายปลายปี
เออ ใช่
ทั้งแบบ Universe แบบว่ามันมีหลายการหลายการมาก
เออใช่ หลายอย่าง เออ
ก็เป็นปีที่สนุกมากแล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะสนุกกับการค่อยๆไปด้วยกันเลย
เรียกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเจฟเกิดขึ้นเยอะมากปีนี้
ใช่ผมว่าเป็นปีแห่งการ featuring ด้วย
เออ
feat คนนู้น feat คนนี้อะไรเยอะมากใช่
เยอะมากเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างพอเราไป feat คนนั้นทีคนนี้ทีแบบแต่ละเพลงในปีที่ผ่านมามันแบบ
ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับรู้สึกว่าการได้แบบว่าที่คนนู้นคนนี้ก็มันก็ inspire เราด้วย ว่ารู้สึกว่าปีนี้ก็แอบปล่อยเพลงน้อยไปหน่อยอยากทำงานเพลงเยอะมากขึ้น
เออ เออจริงแบบถ้าเรียกว่างานหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่เจฟได้ทำอ่ะคิดว่ามันแบบให้อะไรกับตัวเราในปีที่ผ่านมาแบบอุ้ยงาน เวลาเราเรียนรู้งานอะไรหลายๆอย่าง
มากๆ อย่าง ที่มันก็เป็น energy ที่พาเราไปหลายๆที่ให้เราได้เห็นก็ว่า มันเหมือนมันเป็นแบบ puzzle ที่ค่อยๆเติมเต็มลงเรื่อยๆแล้วก็เติมเต็มแฟนๆด้วยเรื่อยๆ
ทีนี้พูดถึงเรื่องแฟนๆเนาะแบบรู้สึกไงบ้างที่ตั้งแต่มีเจฟซาเตอร์รวมไปถึงปีที่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยไอปี68เนี่ยที่แบบแฟนๆทุกคนแบบให้การ support เราดีมากสนับสนุนเราทุกอย่างรวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันก็โอ้โหการที่เรามาถึงจุดนี้ได้ต้องบอกว่า เจ็บคอใช่ไหมไม่ไหวแล้วครับ ก็ว่า แฟนๆด้วยอย่างเงี้ยก็เราได้ร่วมตั้ง ก็เราเดินทางมาด้วยกัน คือถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเจฟซาเตอร์เพราะฉะนั้นผมว่าในทุกๆปีเขาก็จะขอบคุณเขามากที่สุดที่เขายังอยู่ยังคอยเดินทางมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ว่า คือหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแบบการเป็นศิลปินมันจะต้องเป็นยังไงวะการจะต้องเป็นติ่งที่ดีคือเป็นยังไงแบบอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า คือการที่เรามาเป็นติ่งอ่ะมันไม่ใช่การมาทำงานคือ enjoy ตัวเองมีความสุขมากๆแล้วก็เดินไปไม่ต้องแบบกดดันว่าตัวเองต้องทำอะไร เราแค่มาฟังเพลงมาเจอแค่นี้แล้วก็ขอบคุณที่เป็น วันเสาร์ที่น่ารักสำหรับเราที่เดินทางด้วยกัน
คิดว่าปี68เป็นอะไรที่ท้าทายสิ่งไหนที่มันท้าทายที่สุดสำหรับเราสำหรับเจฟแบบ อันนี้แหละมาให้ปี68ที่ทำมาแบบโอ้
ปีหน้าใช่ไหม
challenge มากๆเลยสำหรับเรา
Miss Universe จริงอันนั้นเป็นงานที่ตื่นเต้นสุดแล้วเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ควบคุมไม่ค่อยได้ แล้วมันแบบ
เออ
เราต้องสนุกที่สุด ก็เป็นงานที่
เออจริงๆแอบอยากรู้ว่าเคล็ดลับของศิลปินเวลาต้องเจออะไรที่มันแบบอย่างที่เจฟบอกอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ เรามี เรายังไง1 2 3 4เราปรับความคิดเรายังไง
เชื่อว่าถ้ามันมีไมค์กับผมอะผมเอาตัวรอดแน่นอนเราต้องเชื่ออย่างนั้นก่อนแล้วก็ที่เหลือเราไป survive เราต้อง prepare ตัวเองให้ดีที่สุดให้แบบทำที่สุดในทุกๆ
เออ
aspect อะไรเงี้ยพอเราซ้อมไปเต็มที่แบบ 200%เงี้ยพอไปถึงเวทีมันก็จะลดลงแหละแต่ว่ามันก็จะอยู่ใน
เออ
100%
เออแต่อย่างถ้าสมมติว่าแบบเคสตัวอย่างที่เราเห็นกันหลายๆเคสอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบศิลปินหลายคนอาจจะแบบ ยกตัวอย่างก็ได้อย่างเคสวีที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราเจออย่างนั้นจริงๆอาชีพของเราเป็นศิลปินก็ต้อง ทำ The show must go on ให้ดีที่สุด
ใช่เพราะว่าบางทีมันเป็นงาน
เออ
แล้วก็เราก็ต้องมีความให้มันดีที่สุดมันอาจจะออกไม่เป็นเพราะว่ามันมีอะไรที่ควบคุมไม่ได้เยอะ
เออ เออ
แต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดของมัน
เออค่ะปีหน้าในปี69นี้มีอะไรที่เจฟอยากทำเป็นพิเศษไหมคะ
ปีหน้าเป็นปีของการ
หลายๆอย่าง
แสดงแล้วก็เชื่อว่ามีหลายๆโปรเจกต์ที่ไม่ได้นะเหมือนกันแล้วก็มี อะไรที่ plan ด้วยเพราะฉะนั้นปีหน้าเป็นปีของการที่แบบร่างกายต้องพร้อมมากๆช่วงนี้ก็แบบ ฟิตเพื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปีหน้า
หรอ
เพราะว่า หนัก
แสดงว่าปีหน้าแฟนๆได้เห็นแบบ ร่างทองเจฟหรือเปล่า
แน่นอน เห็นตั้งแต่ปีนี้เลย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำหรับเรา
ใช่ใช่ใช่
ที่อยากมีเราทำไมถึงคิดอยากจะแบบฟิตตัวเอง
บทบาทที่ได้รับ ต้องใช้จริงๆแล้วก็เรื่องของ การที่ต้องแบบ ไปไอรอนแมนด้วยมันต้องใช้เรื่องร่างกายหายใจ
ก็เดี๋ยวแฟนรอดูเนาะอ่ะท้ายที่สุดเจฟสวัสดีปีใหม่แล้วก็อวยพรแฟนๆนิดนึงค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในปีหน้า ขอให้ แบบได้ใช้ชีวิตที่อยากใช้แล้วก็ขอให้สิ่งที่มันแย่ๆในปีนี้ หายไปขอให้เรื่องแย่ๆที่มันทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันต้องความเก่งขึ้น ปีหน้าเราก็ ลุยมันได้อย่างชิลๆแล้วก็ขอให้ ความฝันที่ ค่อยๆทำไปด้วยกันค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำ
โอเคขอบคุณค่ะเสิร์ฟนะ